เริ่มต้นที่ศูนย์อบรมแรกนะครับคือศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดพิธีตัดปอยผมและปลงผมในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนประจำปีนี้ ภายในงานมีคณะผู้ปกครองหมู่ญาติมาร่วมพิธีกรรมงานบุญ โดยเริ่มต้นนะครับท่านประธานสงฆ์คือพระอาจารย์มานพนะครับและรวมไปถึงคณะสงฆ์ได้เมตตาตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาทเป็นปฐมฤกษ์ ก่อนที่คณะผู้ปกครองจะได้พร้อมใจกันตัดปอยผมด้วยความปลื้มปีติใจ ที่ได้มีโอกาสเห็นบุตรหลานของตนนะครับได้ตัดสินใจเข้ารับการบรรพชา มาฝึกฝนอบรมตนเองนะครับตามพุทธวิธี จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้เมตตานะครับในการปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท ซึ่งภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับย้อนไปเหมือนเรื่องราวของพระทัพพมัลลบุตรเถระก็ได้เข้าถึงธรรมในขณะที่ปลงผม โดยพระอาจารย์และก็คณะพระพี่เลี้ยงนะครับก็ได้ตั้งใจให้น้องๆเนี่ยได้รับการปลงผมดังเช่นในสมัยครั้งพุทธกาลมีสามเณรหลายๆรูปหลายๆองค์ทีเดียวนะครับเข้าถึงธรรมในขณะที่ปลงผมนั่นเอง ภาพบรรยากาศนั้นก็นำมาซึ่งความปลื้มปีติใจนะครับของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเป็นช่วงเวลาของการปิดเทอมทางโลกแล้วก็เปิดเทอมทางธรรม น้องๆหลายคนนะครับก็ตั้งใจที่จะได้นำบุญนี้อุทิศให้แด่บรรพบุรุษบุพการีญาติสนิทมิตรสหายและก็สัมพันธชน ต่อด้วยหลังจากปลงผมเสร็จเรียบร้อยครับก็เข้าสู่พิธีขอขมามอบบาตรแล้วก็ผ้าไตรนะครับทั้งหมดนี้ก็จัดขึ้นณศูนย์กลางพิธีหอชั้นคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงของศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ